ค่ะ ตามที่ได้ลงไว้นะคะ วันนี้ช่างขอรีวิวเองนะคะ กับเทคที่ 4 ค่ะ มีความรู้สึกว่าพอฟังแล้วตัวเองจะพูดเร็วมากไปนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะตามไม่ทันเนาะ วันนี้จูมาขอรีวิวงานกระเปงนะคะ กระเปงในแนวความคิดของจูเองนะคะ กระเปงก็คือข้างหน้ามันจะมองเป็นผ้าถุงเนาะ ข้างหน้าจะมองเป็นผ้าถุงเรียบร้อยนะคะ แต่ด้านหลังก็คือจะเป็นงานกางเกงนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยก็จะเป็นงานกางเกงเนาะ เนี่ยค่ะ มันก็เป็นลักษณะเหมือนข้างหน้ามองเป็นผ้าถุง แต่ข้างหลังจะมองเป็นกางเกงทรงขาตรงนะคะ จะมองเป็นกางเกงทรงขาตรงนะคะ ในแนวคิดของจูที่ทำกระเปงตัวนี้ออกมานะคะ จูจะไม่อยาก ทำลักษณะผ้าเคมีขอบแข็งนะคะ เพราะจูมีความรู้สึกว่าถ้าทำเคมีขอบแข็งเนี่ย ตรงนี้มันจะใส่ไม่สบายอะค่ะ จูก็เลยใช้วิธีว่าจูทำตรงนี้เป็นขอบโค้งนะคะ แล้วก็ใช้ตัวผ้ามันเย็บกลับเพื่อให้เป็นขอบเลยอย่างเงี้ยค่ะ เวลาคนใส่จะใส่ได้สบายและจะไม่รู้สึกแบบอึดอัดนะคะ มันจะใส่แบบสบายมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วด้วยความที่เป็นขอบโค้งเนี่ย เวลาเรานั่งอย่างเงี้ยค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ มันจะไม่อ้า เนี่ยค่ะ ด้านหลังของเรา สมมุติว่าเวลาเราก้มเราไปวัดอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราก้มไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้านหลังของเรามันจะไม่อ้าเลยนะคะ มันจะไม่อ้าค่ะ มันจะแนบลำตัวอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดกรณีที่เราใส่เสื้อสั้นๆไปนะคะ มันจะเกิดความอ้าเนาะ เวลาเราก้มนั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นแนวความคิดของจุดค่ะ แล้วก็การเก็บเกล็ดรอบตัวนะคะ เก็บเกล็ดรอบตัวตรงเนี้ย จูพยายามเก็บเกล็ดให้เหมือนกับว่าตัวเราจะได้กลมรอบตัวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วให้มันเข้ารูปร่าง เข้าสะโพก เข้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นการที่แบบว่าจูพยายามทำให้แบบว่าไม่มีหน้าท้องนะคะ ปกติจูเป็นคนมีหน้าท้องนะคะ แต่เพื่อนๆมองด้านข้างเห็นไหมคะ การทิ้งปล่อยของตรงป้ายเนี่ยมันจะทำให้แบบว่าเราเนี่ยเหมือนไม่มีหน้าท้องนะคะ หน้าท้องน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะจะไม่มีหน้าท้องนะคะ แล้วก็ การที่เป็นกระเปงนะคะ เราไม่สามารถเย็บกดตรงนี้ได้ค่ะ บางคนอยากให้จูเย็บกดให้ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยเราไม่สามารถเย็บกดได้นะคะ ด้วยความที่มันเป็นกางเกง ถ้าคุณเย็บกดเสร็จปั๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นผ้าถุง พอเป็นผ้าถุงแล้วเนี่ย ไอ้ส่วนของเป้าอย่างเงี้ยค่ะ มันจะรั้งขึ้นมาเวลาเรานั่งเนาะ มันก็จะรั้งขึ้นมานะคะ แล้วก็สิ่งที่จูคิดก็คือจูต้องการต่อลายรอบตัวค่ะ เนี่ยค่ะ จูไม่มีตะเข็บข้างเห็นไหมคะ จะไม่มีตะเข็บข้างเลยค่ะ ต่อลายนะคะ ด้านหลังก็จะต่อลาย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ คือในบางไซส์ของจูบางไซส์บางลายของผ้านะคะ สามารถที่จะต่อลายได้รอบตัวเลยนะคะ คือมันจะเป็นลายเดิมของมันรอบตัวเลย เพียงแค่ว่ามันจะมีป้ายตรงนี้เพื่อการเป็นผ้าถุงและเป็นกระเปงนะคะ ซึ่งจริงๆก็แนวความคิดนี้ก็จูเอาไปตัดผ้าถุงด้วยนะคะ มันจะเป็นได้2อย่างก็คือทั้งผ้าถุงแล้วก็กระเปงค่ะ เนี่ยค่ะ จูก็มารีวิวให้ดูนะว่างานกระเปงของจูเป็นยังไง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือถ้าสำหรับไซส์จูมันจะเป็นตัวยาวไปนะคะ นี่เป็นงานลูกค้า เดี๋ยวจูกำลังจะส่งให้ลูกค้าและสีมันสวย ก็เลยขอลูกค้าไว้ก่อนว่าขอรีวิวก่อนแล้วกัน เนี่ยค่ะ ถ้าดูยาวๆเนาะ ดูไปยาวๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกางเกงขาตรงเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ต่อลายรอบตัวนะคะ เน้นว่าใส่สบายนะคะสำหรับคนที่ไม่คิดจะโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จูจะมีอีกแนวหนึ่งก็คืออาจจะเป็นขอบเล็กมากกว่านี้ค่ะ ขอบเล็กแต่ว่าก็เป็นขอบโค้งเหมือนเดิมนะคะ จูเคยทำใส่เป็นแบบว่าขอบกุ้นเลยก็มีค่ะ ขอบกุ้นเล็กๆเลยนะคะ คือเราไม่ได้โชว์เอวโชว์อะไรอยู่แล้วนะคะ ปกติก็จะใส่เสื้อปิดอยู่แล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องด้านในก็ทำขอบเล็กๆก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ การทำขอบโค้งมันจะดีอยู่ว่าเวลาเรานั่งนะคะ เวลาเรานั่งมันจะเหมือนแบบว่าสะโพกเรานะ เนี่ยค่ะ มันจะเข้าไปในตัวสะโพกตรงนี้เลยค่ะ แล้วมันก็จะสบายนะคะ มันจะไม่อึดอัดอย่างเงี้ยไม่เหมือนขอบตรงที่เป็นผ้าเคมีนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นการรีวิวโดยช่างเองนะคะ แต่สำหรับเสื้อเดี๋ยวก็อีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะ เสื้ออีกทีหนึ่งเนาะไม่รู้ว่าจะกล้ารีวิวหรือเปล่า ด้วยความที่หน้าตาไม่น่าเอาออกกล้องเลยอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะสำหรับงานกระเปงก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ